สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับมาดูดวงกันต่อนะครับ ในดวงของไพ่ยิปซีนะครับ ในส่วนของไพ่ยิปซีดูดวงรายอาทิตย์นะครับ โดยตอนนี้จะเป็นคิวของราศีเมษนะครับ โอเคเริ่มเลย โอเคใบแรกเรื่องการงานนะครับ ใบแรก9ดาบนะ ใบที่2 4เหรียญ ใบที่3 10ถ้วย โอเคการงานนะครับของชาวราศีเมษในช่วงนี้นะ ช่วงที่ผ่านมาเนี้ยมองว่าการงานของคุณเนี่ยคุณค่อนข้างที่เป็นช่วงที่โอ้ที่จะเรียกได้ว่าเอามือไก่หน้าผากเลยนะครับเพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่ถ้าคุณทำงานค้าขายกิจการต่างๆนะ ค้าขายธุรกิจไม่ดีเลยนะครับในช่วงที่ผ่านมานะ แล้วก็ไม่ค่อยจะคุ้มด้วยนะครับลงทุนไปแล้วก็ไม่คุ้มนะค้าขายอะไรก็ไม่ค่อยดีนะ แต่ว่ายังดีอยู่นะว่าที่ในอนาคตของคุณเนี่ยการงานน่าจะเริ่มดีขึ้นและดีขึ้นแบบผิดหูผิดตาด้วยนะสำหรับชาวราศีเมษในช่วงนี้นะ หลังจากที่แย่มันดีขึ้นเลยนะ ส่วนคนที่ไม่ได้ทำธุรกิจไม่ได้ค้าขายนะครับทำงาน เป็นพนักงานเอกชนเป็นลูกจ้างอะไรอย่างนี้นะครับช่วงที่ผ่านมาอาจจะถึงขั้นที่คุณเรียกว่าคุณเสี่ยงตกงานเลยแหละหรือบางคนอาจจะถึงขั้นตกงานมีเงินไม่พอใช้โดนหักเงินเดือนลดเงินเดือนกันไปนะครับช่วงนี้ต้องบอกว่าน่าจะเริ่มดีขึ้นนะอาจจะมีงานใหม่ๆเข้ามานะครับมีช่องทางใหม่ๆให้กับคุณนะครับโดย ในอนาคตอันใกล้นี้นะครับอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณจะได้รับเงินนะครับหรือว่าการทำงานที่เข้ามาฟื้นกู้สถานการณ์ของคุณนั่นเองนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับชาวราศีเมษในช่วงนี้นะครับต่อไปที่เรื่องการเงินครับ Four of Wands นะครับ Eight of Cups นะครับ มาสุดท้าย The Fool นะครับ การเงินของชาวราศีเมษในช่วงนี้นะ ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่คุณมีการเงินที่ค่อนข้างโอเคนะ ในอดีตก็มีคนช่วยเหลือเรื่องการเงินของคุณนะในปัจจุบันจนถึงอนาคตของคุณเนี่ยการเงินของคุณอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีนะมีความสุขในการใช้เงินมีเงินเพียงพอต่อการใช้จ่ายนะครับ แล้วก็ในอนาคตเนี่ย ก็ยังถือว่าเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะสดใสนะการเงินของคุณในช่วงนี้ แต่ว่าต้องระวังนิดนึงนะกับการใช้จ่ายของคุณนะ ถ้าหากว่าคุณใช้จ่ายกับการ ใช้จ่ายเงินออกไปมากเกินไปมันอาจจะนำมาซึ่งความตึงเครียดของทางการเงินของคุณในอนาคตได้เหมือนกันนะช่วงนี้ก็คือพูดง่ายๆถ้ามีเงินเยอะๆก็พยายามเก็บไว้บ้างใช้เท่าที่จำเป็นนะครับใช้ตามที่เราอยากจะใช้นะครับที่เราจำเป็นต้องใช้นะครับไม่ใช่ว่าใช้ไปกับทุกเรื่องที่ไม่จำเป็นนะเพราะว่าคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนใช้เงินเก่งแหละ แล้วถ้าคุณใช้เงินเก่งมากๆช่วงนี้ ในอนาคตมันอาจจะมีปัญหาได้นะครับแต่ตอนนี้ถือว่าการเงินโดยรวมของคุณค่อนข้างโอเคนะไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะครับ ต่อไปกันที่เรื่องโชคลาภนะโชคลาภของชาวราศีเมษนะครับอันแรกนะครับเป็น Page of Swords นะครับ ใบที่2 Ace of Wands นะครับ1ไม้เท้า แล้วก็เป็นไพ่6เหรียญนะ ช่วงนี้ชาวราศีเมษ เสี่ยงโชคได้ไหมได้ครับ มีโอกาสนะได้โชคได้ลาภเป็นเงินเป็นก้อนพอสมควรนะ อาจจะไม่ได้โอ้ดีแบบถูกรางวัลใหญ่อะไรขนาดนั้นแต่ว่าถ้าคุณคิดจะเสี่ยงโชคด้านการเงินเล่นหวยเล่นลอตเตอรี่หรือว่าเล่นหุ้น โดยรวมมีโอกาสที่คุณจะได้รับกำไรนะแต่ก็มองให้ดีๆนะครับอ่านตลาดให้ดีๆถ้าเป็นเรื่องเลขเรื่องลอตเตอรี่เรื่องหวยเนี่ยก็ถ้าลงทุนก็ลงทุนแต่พอดีนะครับอย่าคิดว่า <laughs> ผมบอกว่าไพ่มันออกมาดีแล้วมันจะต้องดีตามที่เราคิดนะเราลงทุนไปมันอาจจะได้แบบ ได้มาบ้างนะครับแต่ถ้าลงทุนเยอะเกินไปบางทีไอ้ที่ได้มาบ้างมันไม่คุ้มก็มีนะเพราะฉะนั้น เรื่องโชคลาภตอนนี้ถือว่าพอใช้ได้นะครับดีลงทุนแล้วได้เงินนะครับใครที่คิดจะเล่นหวยเล่นอะไรก็เล่นแต่พอดีแล้วกันอย่าไปลงทุนมากอย่าไปซื้อทีเป็นแบบหลายๆหมื่นนะครับอันตรายนะครับเกิดไม่ได้ขึ้นมาซวยขึ้นมายุ่งเลยนะ ต่อไปที่เรื่องความรักนะครับ หมายแรกนะโอ้10เหรียญนะ8ดาบนะครับ แล้วก็ The Hermit ความรักนะ ถ้ามองผมมองเป็นทีละเรื่องก่อนนะ ความรักนะครับ คุณเนี่ยเป็นคนที่ช่วงนี้นะคนโสดนะเอาคนโสดก่อน คนโสดในช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่นะรู้สึกว่าถ้าฉันเป็นโสดเนี่ยฉันอยากมีคู่จริงๆฉันอยากมีคู่แล้วฉันเบื่อกับการเป็นโสดฉันเบื่อมากๆกับการเป็นโสด ที่แบบฉันต้องอยู่คนเดียวฉันเหงาอะไรอย่างนี้ต้องบอกว่า ถ้าตอนนี้คุณคิดแบบนั้น คุณก็มีโอกาสที่จะเจอคนใหม่ๆนะแต่คุณต้องเดินออกไปหาเขานะครับแล้วก็ มองหาคนที่เหมาะกับคุณนะเพราะสถานการณ์ช่วงนี้ของคุณน่าจะเป็นช่วงที่คุณถูกแบบเหมือนกับ เป็นช่วงที่คุณค่อนข้างที่จะนิ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้นะแต่ใจคุณไม่นิ่งแล้วล่ะตอนนี้คุณค่อนข้างที่จะอยากมีคู่ มีโอกาสที่จะได้มีคู่ไหมผมบอกได้เลยว่ามีครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะดีด้วยอาจจะเป็นคนที่ อยู่ใกล้ๆตัวคุณนะครับแต่คุณอาจจะไม่เคยมองเขาก็ได้นะครับ สำหรับคนที่มีคู่ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณ มีความรู้สึกว่า ค่อนข้างอึดอัดในการใช้ชีวิตคู่ ทางใดทางหนึ่งนะอาจจะเป็นที่เรื่องของการทำงานหรือว่าเรื่องของการใช้ชีวิตนิสัยอะไรอย่างนี้อาจจะเป็นช่วงที่คู่ของคุณมีความเครียดหรือตัวคุณเองเครียดนี่แหละที่ทำให้ชีวิตคู่ของคุณเนี่ย มันเริ่มที่จะมีความอึดอัดนะครับ ผมแนะนำว่าถ้าเราถอยออกมาคนละก้าวนะครับคือถ้าต่างฝ่ายต่างอยากมีเวลาถอยออกมาสักนิดให้เวลาส่วนตัวแก่กันน่าจะช่วยแก้ไขปัญหาได้หรือถ้าหากว่าเรารู้สึกว่าเราทำอะไร ผิดนะครับการขอโทษก็เป็นสิ่งที่ดีนะ ไพ่ Hermit เนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงความอดทนนะเราจำเป็นที่จะต้องมีทั้งความอดทนอดกลั้นนะครับเพื่อนำไปเพื่อที่จะประคองชีวิตความรักของเรานะครับ แต่โดยรวมแล้วผมคิดว่าถ้าคุณประคองเรื่องจิตใจคุณได้คุณสามารถจูนแก้ปัญหากันได้เนี่ยชีวิตคู่ของคุณโดยรวมก็ไม่ได้แย่อะไรบางทีพอเรารู้สึกว่ามันคับที่นะครับมันอยู่ยากคับใจมันคับที่อยู่ง่ายคับใจอยู่ยากนะพูดผิดอีกก็คือถ้าเราสามารถที่จะปรับจูนให้เข้ากันได้เนี่ยความรู้สึกว่ามัน คับข้องในใจอึดอัดในใจมันก็จะเบาลงนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับชาวราศีเมษช่วงนี้ก็ การเงินโอเคการงานใช้ได้นะครับการเสี่ยงโชคพอมีเรื่องของความรักแนะนำว่าเป็นเรื่องที่ตัวคุณเองด้วยส่วนหนึ่งนะครับเพราะความ ถ้าเราสามารถแก้ไขปัญหาเปิดใจให้การคุยกันแก้ไขปัญหาความรักมันก็จะดีขึ้นสำหรับคนที่โสดอยู่ อยากมีคู่ต้องมองหานะครับพยายามเข้าไปทำความรู้จักเริ่มจากตัวเราเองก่อนทำตัวเราเองให้ดีทำตัวเราเองให้ดูมีค่านะครับเดี๋ยวคนดีๆก็จะผ่านเข้ามาในชีวิตของเราเองนะครับขอบคุณมากครับผมวันนี้นะครับสำหรับการดูดวงแบบสั้นๆแบบนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอบคุณครับ